<laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนน้องมิ่งอยู่กับทีมงานปาตุงนะคะทีมงานหกล้อดำกรีนนะคะพูดไปเดี๋ยวก็ อืมอืมเป็นไงล่ะ พยายามไม่เดินดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่ม ไม่สิเขาเริ่มมาตั้งแต่แรกแล้วคือเขาจะเอาคนละสองเที่ยวก่อน อย่างเงี้ย พูดยังไงดีเอาเรามาทำงานกันค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็เพิ่งกินข้าวเช้าเขาก็กำลังล้างจานของใครของมันอยู่นะเก็บเรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ย นะคะ กินข้าวรวดเร็วอย่างนี้เลยอ่ะ อยู่ที่ทำงานก็ต้องแบบทำอะไรให้มันรวดเร็วรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ย แทบจะตีลังกาห้าตลบนั่งเป็นชั่วโมง นะจ๊ะ อันนี้เอาไปใส่เนาะ ตอนเย็นสิมาดูมาเปิง ไอ ตอนเย็นเดี๋ยวมาดูว่าเขาไปเทที่ไหน นะคะ ก็เพราะว่าต้องไปเรียนนะเลยทุกคนผมบอกว่าเอ้ยทำไมต้องถ่ายตอนเย็นด้วยเดี๋ยวผมก็ตามไม่ทันเลย คือต้องไปเรียนนะคะทุกคนเข้าใจตัวนี้ด้วยนะไม่ว่ากันนะคะ แล้วก็อาทิตย์มิ่งก็จะเปิดเทอมนะคะไปเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็ จะหาเวลาแล้วกันเนาะทุกคน บาแซกเลยจ้าเริ่มกันเลยเลยจ้านับกันเลยเลยจ้า เสี่ยมิ้มขับเองเลยนะคะ ต่อไปก็นาเดเลยค่ะทุกคนเหลืออารามงามแท้นั่นเองฮึม ค่ะมาเลยค่ะ โอ้นี่ก็คือบอกเขาเองนะทุกคนนี่ ที่ทำไปเมื่อวัน พูดยังไงดีวันครึ่ง <laughs> คือ หนึ่งวันหนึ่งวันกับอีกครึ่ง เออนั่นแหละ นะคะ นี่ก็เซมิมจัดการเองเลยอะค่ะทุกคน นะ จัดการเองเลยขับเองเลย บรรยากาศรอบๆ ลมเย็นดี นะคะ อากาศดีมากตอนเช้า ตอนเที่ยงกับตอนบ่ายสามเนี่ยพูดถึง ไม่เลยค่ะ แบบไม่ไม่ไม่เกรียมอะนะ นั่นแหละ เขาเอาหน้าดินไปไหนเนี่ย อ๋อไปลงเสเต้ยหรือเปล่า ฉันจะไปขอเธอ หากจะต้องเธอ เสี่ยมิ้มนี่ประสบการณ์การขับรถแมคโครเนี่ยหืมค่อนข้างที่จะยาวนานเลยนะ เสี่ยมิ้มนี่ขับ ไว้ของใครเนาะ ของป๋าตินหรือเปล่า ไม่อยากจะโม้ว่าตอนมาไม่ขี่ตะเลิดด้วย ทุกคนไม่ขี่ตะเลิดดีนะแบบพี่แซกตามหลังมาแล้วก็แบบมันก็เอ๊ะพี่แซกเลี้ยวก็เลยกลับรถเลยแบบอย่างไว <laughs> ขี่ตะเลิดว่าเขาย้ายบ่อใหม่อ่ะทุกคนก็เลยแบบเออนิดนึงเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้อยู่แถวๆนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะมองสิ <laughs> ดีนะไม่มาไกลกว่านี้ เกือบแล้วทุกคนเกือบแล้ว ทำไมมันมืดจังมันต้องแตะหน้าจอตลอดเลย นี่คนขับแมคโครของเราจริงๆอยู่นี่นะคะเขาใส่หมวกอยู่อะเห็นไหม ทุกคนขับแมคโครไม่เวียนหัวเหรอคะ อันนี้ขอถามแบบ จากคนที่มีประสบการณ์กับแมคโครมา หมุนไปหมุนมาแบบหมุนหมุนบ่อยมากก็เลยแบบ เวียนหัวไหมคะ เคยแบบเคยแบบเวียนหัวจนปวดหัวไหมหรือว่าแบบหรือว่าแบบมันชินแล้วมันก็ธรรมดาไปเลยหรืออย่างนี้ น่าจะเวียนหัวอยู่มั้ง พอดูไปแล้วแล้วเขาหมุนเร็วด้วย พี่เต้ยระวังนะคะ โอ้โหเซเตอร์ไปอยู่บนนั้นแล้วทุกคนเฮ้ยโอ้ย ฉันงงกันเลยเลย อีกแล้วอีกแล้ว เออ คือ อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะ <laughs> ว่าจะหาไอ้พูดไปเรื่อยแหละแต่ว่าไม่เอาดีกว่า นี่นะคะ มาแล้วจ้า ดำกรีนจ้าทีมงานเรามีอยู่สี่คันนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ อือฮึ ดีนะไม่ไม่ไม่ถึงวิ่ง อืม อืม ผมพอแล้วหน้าบานชนะ ไปแล้วเหรอ เออเมื่อกี้ต้องตั้งตั้งหลักไว้เลยนั่นน่ะ ฮะคุณเนียว <laughs> คุณเนียว มาแล้ว อ้าว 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 อะไรกันเนี่ย ฮะ ใคร ก็มองไปตรงนี้อ่ะใครวะ ใครอ่ะ ไม่รู้สินะ แล้วพี่เต้ยตะโกนหาใครบอกว่าทำอะไรบอกว่าเฮ้ยทำอะไร นี่ก็ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ก็ไปที่รถแล้วมันจะไปดูว่าใครด้วย แต่เขาเป็นใคร พี่แซมเหรอ พี่ต่อเหรอ ไม่รู้ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ถึงเวลาแล้วค่ะที่มิ่งต้องไปเรียนแล้วนะคะ อ๋อ อ๋อ เด็กน้อยสามคนที่มิ่งเล่าให้ฟัง เขามานี่นะคะ ก็โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย